เนื่องในโอกาสวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเวียนมาบรรจบครบรอบในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โดยวันอาสาฬหบูชามีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็คือ เป็นวันที่พระรัตนตรัยเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์ ทั้งพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนแปด แล้วก็ต่อเนื่องด้วยวันเข้าพรรษาซึ่งตรงกับวันพุธที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดนะครับ ซึ่งเทศกาลเข้าพรรษานี้ถือว่าเป็นเทศกาลพิเศษที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย สืบสานยาวนานต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ถึงแม้จะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างเพื่อให้เกิดความเหมาะสมตามยุคสมัยและเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับ แต่ก็ยังคงเป็นเทศกาลสำคัญของพุทธศาสนิกชนโรงเรียนดอนทองวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ เป็นโรงเรียนที่มีการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ จึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมทางพระพุทธศาสนาเนื่องในวันอาสาฬหบูชา และกิจกรรมถวายเทียนเข้าพรรษา ร่วมกับผู้นำชุมชนคือนางรัตนวรรณอยู่ดี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสอง ตำบลดอนทอง และประชาชนณวัดบึงบ้านเก่า ตำบลดอนทอง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก โดยได้รับความเมตตาจากพระอธิการมงคล ธรรมทโร เจ้าอาวาสวัดบึงบ้านเก่า เป็นประธานสงฆ์ในพิธีถวายเทียนพรรษาปีนี้ ซึ่งก็เป็นวัดที่ไม่ไกลจากโรงเรียนดอนทองวิทยานะครับ มีความสะดวกและก็ปลอดภัยในการเดินทาง ทำให้ทั้งคุณครูแล้วก็นักเรียนสามารถที่จะร่วมกันทำบุญเนื่องในวันสำคัญทางศาสนาได้อย่างพร้อมเพรียง ก่อนที่จะเป็นวันหยุดติดต่อกันหลายวัน คลิปนี้ก็จะพาไปรับชมบรรยากาศของการทำกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและพิธีถวายเทียนเข้าพรรษาของโรงเรียนดอนทองวิทยากันนะครับ ขณะชมภาพกิจกรรมไปก็จะขออนุญาตบอกเล่าความสำคัญของวันเข้าพรรษาเอาไว้ด้วยเพื่อเป็นความรู้ไปพร้อมๆกันเลย วันเข้าพรรษาเป็นวันสำคัญในพระพุทธศาสนาวันหนึ่งที่พระสงฆ์เถรวาทจะได้อธิษฐานพักอยู่ประจำณที่ใดที่หนึ่งตลอดระยะเวลาฤดูฝนที่มีกำหนดระยะเวลาสามเดือน คือจะไปสิ้นสุดลงในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดหรือวันออกพรรษา ตามที่พระวินัยบัญญัติไว้ โดยไม่ไปค้างแรมที่อื่น ความสำคัญของวันเข้าพรรษา หนึ่ง ช่วงเข้าพรรษานั้นเป็นช่วงเวลาที่ชาวบ้านประกอบอาชีพทำไร่ทำนา ดังนั้นการกำหนดให้ภิกษุหยุดการเดินทางจาริกไปในสถานที่ต่างๆ ก็ถือว่าเป็นการช่วยให้พันธุ์พืชของต้นกล้าหรือว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อย ไม่ได้รับความเสียหายจากการเดินธุดงค์ สอง หลังจากที่พระภิกษุได้มีการเดินทางจาริกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นเวลา แปดถึงเก้า เดือนแล้ว พอถึงช่วงเข้าพรรษานี้จึงเป็นช่วงเวลาที่ให้พระภิกษุได้หยุดพักผ่อน สาม เป็นเวลาที่พระภิกษุจะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมสำหรับตนเอง และศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ตลอดจนเตรียมการสั่งสอนให้กับประชาชนเมื่อถึงวันออกพรรษา สี่ เพื่อจะได้มีโอกาสอบรมสั่งสอนและบวชให้กับกุลบุตรผู้มีอายุครบบวช อันเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อไป ห้า เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสบำเพ็ญบุญกุศลเป็นการพิเศษ เช่นการทำบุญตักบาตร การหล่อเทียนพรรษา ถวายผ้าอาบน้ำฝน รักษาศีล เจริญภาวนา ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม งดเว้นอบายมุข และมีโอกาสได้ฟังธรรมเทศนาตลอดเวลาเข้าพรรษา เทศกาลเข้าพรรษานี้จึงถือว่าเป็นเทศกาลพิเศษที่พุทธศาสนิกชนจะมีความขมักเขม้นในการทำบุญกุศลยิ่งกว่าธรรมดา บางคนตั้งใจรักษาอุโบสถตลอดสามเดือน บางคนตั้งใจฟังเทศน์ทุกวันพระตลอดพรรษา รวมทั้งมีผู้ที่อาศัยเหตุแห่งเทศกาลเข้าพรรษานี้นะครับ ตั้งใจทำความดีเป็นพิเศษขึ้น ตั้งสัตย์ปฏิญาณละเลิกอบายมุขและความชั่วสามัญต่างๆ แล้วทุกๆท่านที่ได้รับชมอยู่นะครับ เข้าพรรษานี้ท่านมีความตั้งใจจะทำอะไรดีๆ เพื่อตนเอง เพื่อครอบครัว หรือว่าเพื่อสังคมบ้างหรือยังครับ ถ้ายังคิดไม่ออกนะครับ ก็ลองให้นึกถึงกิจกรรมที่เรามีการรณรงค์กันมาโดยตลอดเลยนะครับ สำหรับผู้ที่ดื่มเหล้า นั่นก็คือการงดเหล้าเข้าพรรษาไงครับ ขออนุโมทนาบุญในกุศลจิตความตั้งใจแน่วแน่ของทุกๆท่าน ซึ่งนับว่าเป็นบุคคลที่ควรได้รับการยกย่องสรรเสริญและได้รับสิ่งอันเป็นมงคลยิ่งสู่ชีวิต ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในธรรมตลอดไปนะครับ แล้วกลับมาพบกับกิจกรรมดีๆของโรงเรียนดอนทองวิทยาได้ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
โพธิสัตว์น้อย ลูกชวนพ่อแม่เลิกเหล้ามาร่วมโครงการด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ